ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ก็มาทำคลิปฟอร์หกหกหนึ่งศูนย์สองเพลาเนาะ ประชันกับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ค่ะ เรามาดูพลังกัน ดูสีแดงกับน้ำเงินจะเป็นยังไง ตัว เอ็ม ห้าพัน ยังว่างอยู่นะคะ ตัว เอ็ม ห้าพัน ยังว่างอยู่ ส่วนฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์สองเพลาติดจองรอส่งแล้วค่ะ ใครหา เอ็ม ห้าพัน อยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู คันนี้ว่างค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ รถสวยๆคันนี้ค่ะ ส่วนใครที่หาฟอร์ดใหญ่ๆอย่างนี้เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โทรเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาติดต่อกันได้ค่ะ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์สองเพลา ติดจองเรียบร้อยแล้วค่ะ รอเตรียมการจัดส่ง ส่วน เอ็ม ยู ห้าพัน คันนี้ว่างค่ะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์นะคะ คันนี้ว่าง ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด
สวยๆแรงดี
หกห้า แปด หนึ่ง แรงดีๆค่ะ คันนี้ ยางดีเครื่องดีค่ะ เอ็ม ห้าพัน ต้องให้มันติด ฝากกดไลค์กดแชร์ของว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ